สะอึกว่ะ
ตาแป๋ว
ตูนเยี่ยมน้องเหรอลูก น้องชื่ออะไร
พิมพิสา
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 ชื่อเล่นชื่อน้องพิมพ์พี่พิมพ์
ของเล่นใหม่อะเนี่ ยของเล่นใหม่ มองมอง พี่ตุนเรียกน้องมองปะ
สะอึก
ค่ะอึก
เดี๋ยวก็หาย
ตะกี้
นะ
จ๋าเขาบอกว่าเป็นเด็กหน้าเต็มอ่ะ
หน้าชัด
อุ สะอึก
หน้าเป็นกันโล่เลย
พี่ป้า
พี่พิมพ์พิมพ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเตรียม
พี่พิมพ์
ขายาวตัว
เอ้ย
นะ
จำเสียงไว้นะจ๊ะเอ๋
ไปนะ
ใครวะ
เออ
เฮ้ยเอ็นหรือเปล่า
แถวนู้นอ่ะไม่มีหรอกยามก็มี
<laughs> น่าเกลียดมองกล้องด้วยเอามองกล้อง
มีคนอยู่
มองกล้องด้วยเหรอฮะ
เชื่อตีมายัง ยังเชื่อตียังไม่มา
หนู พี่พิมพ์ มองมองหาไว้มองหาเสียงไว้
หาเสียงหาเสียงเดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะไปหายาย